สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาลุยกันอีกเช่นเคยครับ <laughs> มากันสี่คนครับวันนี้ครับ วันนั้นไม่เจอ มาซ้ำกันอีกครับผม นี่ครับทีมงาน <laughs> หลวงพี่เชียงใหม่มา <laughs> โอ้โห นี่ตั๋วตึงปอใหญ่นะ นี่ครับ เอาไปไม่ไหว ต้องตัดทิ้ง เอา มาถึงก็ปล่อยปุ๊บเลยครับ เอาครับ เอา มีเหรอ
ชุดนั้นมันฮะ
ชุดเนี่ยครับ อันนี้มันปลอดภัย 100% แล้ว
รับก่อนได้เหรอ มันหน้าที่ไหนหมกหน้าเลย
พ่อแม่มันก็ผู้ชม
โอ้ย เที่ยวจอมๆ มองไหนหมก โอ้ย จวน เอานานออกมีลึก เอ๊ะ หมอไหนว่ามันบอกใส่นี่มันหูอยู่นะ
ก็ว่านั่นเหรอ
ขาดมันนะ เล่นในนั้นมันหา
นาฬิกา ใส่ถุงมือมันได้ เดี๋ยวนี้นี่ มันจะปาไม้เหรอ เออ มันถอกตรงนี้ ที่ดินมีน้อย
หลายเมื่อ หลายเมื่อถังกับเหลืองหลายเช็คเช็คแล้วฮะ นั่นน่ะ
ปันซักอะ
ผมเจ้าที่เบื้องเขา
นี่ครับ หวีมัน มันก็ไม่ใหญ่นะ โอ้ คงจะลึก ยังไม่ออกมา คงจะลึกน่าดู มันจะลึกมากนะครับงาน เอาแล้วออกมาแล้ว โอ้ ดูเหมือนไม่ค่อยใหญ่ครับผมมันเล็ก โอ้ นิดเดียวเอง โอ้ ไม่เข้าท่าเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับมันไม่โตครับมันเล็กนิดเดียว เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไว้แค่เพียงเท่านี้ครับผม วันนี้ก็ได้อยู่หนึ่งรังครับ เป็นต่อขี้เกียจครับผม มันไม่ทำรังเลย ฝนก็ตกเห็นแล้วครับกำลังจะตาม ตัวรังที่สอง ก็กลับกันแล้วครับ นี่ครับเพื่อนกลับกันละ เดินกลับกันแล้วครับ <laughs> ฝนตก กล้องก็อาจจะมัวๆหน่อยครับผม ขออภัยด้วยครับ นี่ครับ เอาหน่อไปกิน <laughs> ต่อก็ได้นิดเดียว ตำน้ำพริกมั้ง ประมาณนั้นเลยครับ ยังไงก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ และท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอบคุณครับผมที่ให้การสนับสนุนผมครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ